ลต้นไม้ผลมะมะ่วงเป็นดอกออกมาแล้วก็บางทีถูกลมพัดมันก็นโดนลงแต่ยังเป็นดอ,อกอยู่นันก็มีบางช่อเป็นลูกเล็กๆแต่ลมมาพัดไปก็โดนทิ้งไปก็มีบางช่อยังไม่ได้เป็นผลเล็กเลยเป็นดอ,อกเท่าะนั้นแหละมันหักไปลมพัดบางชอ่อจะเป็นลูกโตๆแล้ว เกือบจะหามแล้วก็ลมพัดถูกลวมพัดตกไปก็มีบางฝนจนจะสุกแล้วมันดูนไปก็มีลมมันพัดคนเราก็เหมือนกันเกิดมาบางทีก็อยู่ในท้องก็ตายไปก็มีออกมาวันสองวันตายไปก็มี เดือนสองเดือนสามเดือนตายไปกว่ามีเนี่ยมันเติบโตเลยที่เป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยตายไปกว่ามีอย่างนี้บางคนก็ท้อเจ็ดชราแล้วกงตายไปกว่ามีเมื่อนึกถึงบุคคลแล้วกว่านึกถึงผลไม้ที่มันไม่แน่นอนนักบวชเราก็เหมือนกันอย่างนั้น บวชพรรษาหนึ่งศึกไปก็มีบางทียังไม่ได้บวชเลยเป็นพราขาวน่ะพาพระาววิ่งหนีก็มีไม่ได้บวชเป็นขาวเลยบางคนโกนผมต่นนี้แล้วก็มีบางคนก็อยู่พสามเดือนสี่เดือนหนีก็มีบางคนไม่บวชเป็นเนร บมเป็นพระพัรษาสองพรรษาแล้วสึกไปกวมีสี่ห้าพรรษาแล้วสึกก็มีเหมือนกระผลด้ไม้อยู่ในป่าเอาแน่นอนไม่ได้ดอกไม้ผลด้าไม้มันก็ถูกลมเหมือนกันถูกลมมาพัดกระตกไปโดยันทีสุดจิตใจมนุษย์เรานี่ก็เหมือนกันถูกอารมณ์มาพัดไป ปูกอารมณ์ชุดไปมาดึงไปตกไปก็เหมือนกันกับผลไม้พวกตอตองท่านก็เห็นเหมือนกันเห็นสภาพของธรรมชาติของผลไม้ใบไม้แลกนึกถึงสภาวะของพระเนนซึ่งเป็นบริษัทบริวารของท่านก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะทำยังไงมันเป็นเพราะมันอยู่อย่างนั้นฉะนั้นผู้ปฏิบัติแล้วก็ถ้ามีปัญญานะถ้ามีปัญญาเราดูอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะมีครูบาอาจารย์แนะนำส้นสอนจนมากมาย พระพุทธเจ้าของเราที่จะบวดในคราวที่เป็นเทนกกุมารท่านก็มาจะเรียนอะไรมากมายมท่านไปเห็นตุนาโมกมในสวนอุทยานท่านนั้นไปไปชมสวนอุทยานกับอำมาตทั้งหลาย ขึ้นหลังช้างผ่านไปก็เห็นมะม่วงที่มันอยู่ในสวนมันเยอะอทรงดีประทัยว่ากลับมาถึงจะเสเวยก็ผ่านใบพกอมาัดอยู่ข้างหลังก็ เก็บมาม่วงตีเลยกระบองบ้างเลยแสบบ้างในใบมันขาดกริ่งมันหักเพื่อม่งจะเอาลูกมันมาทานกันหมดตอนเย็นกลับมาผ่านช้อนอาจอุทยานมานกกุมานึงเป็นพระเจ้าแผ่นดินคนนึกว่าจาก จเหวยง้นไม้ทั้งหลายนั่นอย่ายิทมรถมันดูว่ามันเรี่ยวหวานมันเก็นเป็นอย่างไรกลับมาตอนเย็นไม่มีเลยจริงมันก็หักใบมันก็ขาดเพราะอามาท์ทั้งหลายมันฟาดมันให้มันยับยืนหมดเลยท่านก็ถามว่าจนมะม่วงจนนี้ทําไมจริงมันถึงหักใบมันถึงขาดโดนไปหมด าบอกว่าพวกอมาตทั้งหลายเอากระบองตีมันฟาดมันเพื่อจะเอาผลมันมาบริโภคฉันั้นใบมันก็ถึงขาดกระจัดกระจายไปหมดจริงมันก็หักท่านกระมองเห็นมะม่วงอีกต้นหนึ่งว่าต้นนั้นทำมันทำมันทำไมจริงมันถึงไม่หัก ต้มมันถึงเย็นต้นนั่นเพราะว่ามันไม่มีผลถ้าไม่มีผลคนก็ไม่ต้องการมันต้องความีขางมันใบมันก็ไม่โดนจกิ่งมันก็ไม่หักถ้าเขาเข้าใจตอนนี้อืมพอดีก็เสด็จมาถึงพระราชวางังพิจารณามามเรานี่มันทุกข์มันยากมันลำบากก็เป็นพ้ามหากระจัด เดียวทรงห่วงใยราษฎรทั้งหลายเดียวเขาจะมารบเอาแหลมนั่นเขาจะมายึดเอาทางนี้วุ่นวายแม้ถึงนอนอยู่ก็ไม่เป็นสุขยังฝันไปอีกาเาก็มาคิดเท่านั้นท่านมาเห็นต้นม่วงต้นนั้นว่ามันไม่มีลูกมีใบสดมีร่มเย็น เรานี่ก็ทําทเหมือนมะม่วงต้นนี้มันก็ไม่สบายดูยจริงมันจะไม่หกักดีร่มมันก็จะเย็นพอดีมาถึงบ้านแต่ก็ภาวนาเลยออกบวชได้อาศัยเป็นมะม่วงเท่านั้นเ่ันไปดูต้นมะม่วงต้นนั้นเนี่ยตัเปรียบเทียบเทียงกับมหาเหลา่าพอทันมันมี ผลลำบากหนากไม้ต้นมันก็ลำบากใบมันก็ลำบากจริงมันก็ลำบากมันยับยืนไปมันพังมันหักไปเพราะมันมีมีมีผลต้นไม้จะไม่มีผลดันสบายดีใบมันจะไม่โดนจริงมันจะไม่หักลมมันก็เย็นดังนั้นถ้าเราไม่ควบคัมอยู่ในคารวาะนี้แะพ่ออยากเป็นผู้ไปคนเดียว ไม่มีความคิดมากมันมีความลำบากมากจิตใจเขาจะสบายท่านออกบวชงั่นเรียกว่าใครถามว่าท่านใครเป็นครูเป็นอาจารย์ของท่านท่านกว่าต้นมะม่วงออกบวชเพราะใครเพราะใครเป็นอุประชา,าตะตนมะม่วงเป็นอุประชาเนี่ย ไปที่ไหนถามห่ดให้เป็นอุปชาอาจารย์ของท่านต้นมะม่วงเป็นอุปชาอาจารย์ของท่านเนี่ยท่านนั้นเนี่เยเราจะแนะนำครมสอนเลยมากมายหล้วต้นมะม่วงเป็นเหตุให้ท่านมีความคิดน้อมต่อไปเป็นโอปนายกฐธรรมว่าท่า,ทานจะทำพาระใหา้น้อย เป็นคนที่มักน้อยเป็นคนที่สะโดดเดิจากสเวราระสมบัติจิตใจจ่สบายออกบวชอันนี้ในคราวที่ท่านเป็นโพธิสัตท่านบำเพ็ญมาเรื่อยเรื่อยมาอย่างนี้นี่ต่ออนกันพันนั้นทุกสิ่งท,ทุกอย่างอยู่ในโลกนี้มันเตรียมพร้อมอยู่แล้วที่จะสอนเรา ถ้าเราทำปัญญาให้เกิดนิดเดียวฉะนั้นและมันจะรู้แจ้งแทงตลอดในโลกนี้เพราะว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เตรียมพร้อมที่จะสอนให้พวกเราอยู่แล้วต้นไม้เครือเสาเสาวันทุกต่ตามในโลกนี้มันมแสดงลักษณะาอาการของมันจางความจริงอยู่อย่างนั้นทุกอย่างถ้าบุคคลมีปัญญาเท่านั้นไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องไปเรียนที่ไหน รู้าที่มันเป็นอยู่ของธรรมชาตินี้ก็ปัจจรู้ทำได้เหมือนปจัจจานุคุมมานเพราะสิ่งทุกสิ่งนั้นมันเป็นไปตามความจริงอยู่ไม่ได้ขาดเลยพารมีปัญญาพารังวรสังรวมดูอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ตามธรรมชาติอันนั้น ะมันก็ปรงอนิจังสุขขังอนัตตาได้เทานั้นเช่นว่าต้นไม้ทุกทุกต้นเราก็เห็นอยู่ในวนพื้นพัตทีน,นี้ต้นไม้ทุกต้นมันจะเป็นไปนแนวเดียวมันจะเป็นไปในแนวอันเดียวกันเป็นไปในแนวอนิจังสุขขังอนัตตาไม่เป็นของแน่นอนถาวรต่างอย่าง ทุกๆต้นเสมอตหมดต้นไม้มีเกิดขึ้นแล้วเบื้องต้นทุกต้นแล้วก็แปรไปในทางต่างๆต้นผลที่สุดมันก็ดับไปอย่างนี้ทุกต้นเนี่ยถ้าเราเห็นต้นไม้เจ็บๆนั้นเราก็น้อมอมาถึงตัวตัดตัวบุคคลเราตัวเรากรมกัรค้อบุนกหมกันมันก็มีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้น ในท่ามกลางมันก็แปรไปอ,อืเกิดขึ้นองต้นมันก็ตั้งอยู่ตั้งอยู่ได้มันกบแปรไปเปลี่ยนไปผลที่สุดก็สลายไปนี่สแสดงว่านี่คือธรรมะต้นไม้ทุกต้นในหลายต้นกบกินต้นไม้ต้นเดียวกัน แา่ว่ามันเหมือนกันโดยอาการที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตั้งของมันอยู่เมื่อมันตั้งอยู่แล้วมันก็แปรของมันไปเมื่อมันแปรไปแล้วมันก็เปลี่ยนไปมันก็หายไปสาบศูนไปดับไปสิ้นไปเป็นไขยะวัยังมีความสิ้นไปเสื่อมไปเป็นธรรมดาเนี่ยอืม มนุษย์เราทั้งหลายสมเหมือนกันถ้าเป็นผู้มีสติอยู่อยู่ศึกษาอยู่ด้วยปัญญาด้วยสติสัปัญปญะเราจะเห็นธรรมะอันแท้จริงคือเห็นมนุษย์ของเรานี้เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นเกิดขึ้นมาแล้วก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้ก็แปรไปแปรไปแล้วก็ปเปลี่ยนไป สลายไปถึงสุด,สดก็จบทุกคนเป็นอยู่อย่างนี้แฟนั้นคนคนทุกๆคนในสกุลนรกอันนี้ก็เป็นอันเดียวกันฉะนั้น้าหา์เราเห็นคนคนเดียวชัดเจกนแ็เผมือนกันจะเห็นคนทั้งโลกมันก็เป็นข้างมันอยู่อย่างนั้นนอกกันไปทุกสิ่งสารพัดอันนี้เป็นธรรมะ ชนีดสิ่งเราไม่มองเห็นโดยตาคือใจของเรานี้เมื่อความคิดมันก็เกิดขึ้นมาความคิดนั้นก็ตั้งอยู่เมื่อตั้งอยู่แล้วความคิดก็แปรไปเมื่อแฟฟรรปรก็เลยปราศตูนไปเท่านั้นเรียกนามมาทำสักก็จะความรู้สึกเกิดขึ้นมาแล้วก็หลับไปเนี่ยนี่คือความเป็นสิ่งมันเป็นอยู่อย่างนั้นอันนี้ร่วงเป็นเปอริยสัจจะทำทั้งนั้น ถ้าเราไม่มองดูตรงนี้เราก็ไม่เห็นอืมไม่เห็นแค่นั้นเมื่อเรามีปัญญาได้ไปเจริญฟังธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ตรงไหนพระพุทธเจ้าอยู่ตรงที่พระธรรมพระธรรมอยู่ที่ตรงพระพุทธเจ้าอืมอยู่ตรงนี้แต่พระสงฆ์อยู่ตรงไหนพระสงฆ์ก็อยู่ที่พระธรรมพระธรรมอยู่ที่พระพุทธ นี่เราตรงมาไปจุดเดียวกันอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าอ้อออความจริงในโลกอันนี้มีอยู่อ,อนามธรรมคือความคิดรู้สึกนึกคิดนี่ก็เป็นของไม่แน่นอนมีความโกรธเกิดขึ้นมาแล้วความโกรธมังก็ตั้งอยู่เมื่อความโกรธจั้งอยู่แล้วแต่ความโกรธจ็แปรไป เมื่อแปรไปได้ความสวดต้องขอสลายไปนเนี่ยเมื่อความสุขเกิดขึ้นมาแล้วความสุขมันก็ตั้งอยู่เมื่อความสุขตั้งอยู่แล้วเป็นต้นความสุขก็แปรไปเมื่อความสุขแปรไปได้ความสุขก็สิ้นหายไปหมดเนี่ยแลไมันมีอะไรอืมนันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ทุกการทุกเวลาอืมทางรูปอันนี้แต่ทางนามอันนี้ ทั้งของภายในคือรูปนามวน,นี้เป็นอยู่อย่างนี้ทางของภายนอกคือต้อนไม้ภูเขาเถาวันทุกประการน,นี้มันจะเป็นของมนอยู่อย่างนี้อันนี้ก็เรียวกว่าสัจธรรมถ้าใครเห็นธรรมชาติก็เห็นธรรมะถ้าใครเห็นธรรมะก็เห็นธรรมชาติอืมถ้าใครเห็นธรรมชาติเห็นธรรมะจะเป็นผู้รู้จักธรรมะ นี่ตีใจเพราะนั้นถ้าผู้มีปัญญาจะไม่จำเป็นเพราะมันเกิดดับเกิดได้มันดับเกิดได้มันกระดับอยู่ทุกเวลาทุกการทุกสมัยอยู่ก็มีเข้ามาอ,อีอพราะนั้นพวกเราทาั้งหลายนั้นธรมามีสติ มีความบริสได้อยู่ตันตะัญญามีความรู้ตัวอยู่ทุกอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนผู้รู้ทั้งหลายนั้นก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นมาให้รู้ให้เห็นธรรมะตามเป็นจริงอยู่แล้วทุกเวลาทุกการทุกเวลาอืม ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเรานั้นทุกวันนี้ท่านก็ยังไม่ตายแต่บุคคลเราเขา้าใจว่าถัดตายไปแล้วทสามีิปานไปแล้วความเป็นจริงนั้นพระพุทธเจ้าที่แท้จริงนั้นท่านไม่มิพานและก็ททานยังอยู่และกระทันยังช่วยมนุษย์ทั้งหลายที่พปฏิบัติชอบอยู่ทุกเวลา คือธรรมะนั่นเองใครทำดีก็ต้องดีอยู่วันอย่างทรรใครทำชั่วมันก็ในความชั่วอืเรียกว่าถ้าธรรมถ้าธรรมนันเลยก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าธรรมนี่เองเป็นต้นธรรมพระพุทธเจ้าของเราให้กินต่อพระพุทธเจ้าก็เรียกว่าธรรมท่านจึงตรัสว่าพิสูจน์ทางหลายใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเรา ใครเห็นเราคนนั้นเห็นธรรมแสดงว่าพระพุทธเจ้าก็คือพระธรรมพระธรรมนั้นก็คือพระพุทธเจ้าธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นเป็นธรรมะที่มีอยู่ประจำโลกเออ ไม่สูญหายเหมือนกันกับน้ําในพื้นแผ่นดินนี้มีอยู่บุรุษขุดบอ่อลงไปให้ถึงน้ําก็เห็นน้ําในเช้าวันบุรุษนั้นไปแต่งน้ําไปทําน้ำํำให้มีขึ้นบุรุษนั้นรงกําลังขุดบอ่อเพ่อนั้นให้ลึกลงไปให้ถึงน้ําน้ํามันมีอยู่ ใหเจเบดบุตรท่านไปแต่งนะ้ำอันนี้กอดันใดฉันนั่นเหมือนกันกับพุทธเจ้าของเราเหมือนกันท่านไม่ได้ไปแต่งธรรมะท่านไม่ได้ปดบัญญัติบัญญัติธรรมะบัญญัติต่อบัญญัติทีวันมีอยู่แล้วธรรมะมีอยู่แล้วตนันพิจริรณาเห็นธรรมะไม่ได้ไปแต่งธรรมะธรรมะคือความจรมิงมีอยู่แล้วท่านแต่ข้อไปรู้ความจริงอันนั้น ความจริงอันนั้นมีอยู่ฉะนั้นจริงเรียกว่าพระพุทธเจ้าขณะจัดสรู้ธรรมจัดสรู้ธรรมพระพุทธเจ้าจัดสรู้ธรรมคือเตารู้ธรรมที่มันมีอยู่ไตรู้ธรรมไตรู้สภาวะที่มันเป็นอยู่ไม่ใช่กั่ไนไปแต่แงตั้งขึ้นมามันเป็นกบ,บรษที่ขุดบอกไม่ได้ไปแต่แงน้าําไม่ได้ไปทําน้าําให้มันเป็นน้าคือน้ําม,มันมีอยู่แล้ว เที่ยงเสดระลงกำลังขุดบอ่อเท่านั้นลงไปในริกระดับน้ำกันนั้นไอธรรมะที่มันมีอยู่นี่คือความจริงในโรคนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้าท่านไปแต่งตั้งมันคือมันมีอยู่แล้วฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นจะเห็นธรรมพระเดียว่ะท่านเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั้นก็คือตัวธรรมที่ไปตัดรู้ธรรมะนั้น เคยรู้นั้นูคือรู้ทำนั่นอเองแหละจปส่อพระพุทธเจ้าทุาวันนี้ก็ยังอยู่พระพุทธเจ้ายังไม่ตายพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็ยังไม่ตายท่านจึงบอกว่าใครเห็นธรรมคนนั่นเห็นเราใครเห็นเราคนนั่นเห็นธรรมนี่ก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือพระธรรม พระธรรมนี่เป็นเหตุให้บุรุษทั้งหลายนี่เป็นผู้รู้เป็นพระพุทธเจ้าใครจะเห icism, ็นธรรมะจะเห็นพระพุทธเจ้าดังนั้นพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ยังเมตตากรุณาตว์ทั um ma, isso, halten, ้งหลายอยู่ยังช่วยมนุษย์ตัทั้งหลายอยู่ตามเวลาถ้ามนุษย์ทั้งหลายตัดทั้งหลายมีความประฤุิปฏิบัติดีจงรักคักดีต่อพระพุทธเจ้าต่อธรรมะ บุคคลนั่นก็ยังมีตุณาารความดีอยู่ตลอดทุกวันนี้เลยขาดไปทางไหนเห็นอยู่อย่างนั้นแต่นั้นถ้าเรามีปัญญาแล้วก็เห็นว่าไม่ใช่ว่าเราอยู่ห่างพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่ที่ต่อหน้าพราะพุทธเจ้าอืมเป็นต้นเมื่อเราเข้าใจในธรรมะเมื่อไรเนี่ยก็เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นอืม แต่นั้นธรรมะก็ยังมีอยู่พธธร,ระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่พวกเราทั้งหลายนั่นก็ต้องตั้งใจให้เห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็เป็นนั้นว่าสิ้นจบลงแล้วในการตะพติปฏิบัติเราจะนั่งที่ไหนจะยืนจะเดินที่ไหนไปฟังธรรมของ,ของขอพธธระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา จะนั่งท่านจึงให้อยู่ในที่สงบสังวรสังรวมอินทรีย์ตาหูจมูกรื่นกายจิตนี้เป็นหลักไว้ร้ะสิ่งทั้งหลายมันเกิดขึ้นที่ตรงนี้ไม่เกิดขึ้นที่อื่นถ้าพระจะจับจ้งหวัดสังวรจังหวั้สังรวมให้รู้จักเหตุที่มันเกิดขึ้นตาหูจมูกริ่นกายจิต แต่ความดีทางไหนเกิดขึ้นที่นี้ความชื่อทางไหนก็เกิดขึ้นทีน่นี้อิอนทรีย์ท้งลายนี่ก็อยู่ในตัวของเราเต็มใหญ่ตาก็เป็นใหญ่ในการเห็นลูกหูก็เป็นใหญ่ในการฟังเสียงเจหมูนั้นก็เป็นใหญ่ในการถูดดมรินก็เป็นใหญ่ในการดิ่มรถร่างกายนี่ก็เป็นใหญ่ในการถูกกล้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง เป็นต้นจิตใจนี้ก่อจิตเป็นทั้นบอกว่าเป็นธรรมารมิดขึ้นมาท่านาีอกอินทร์ทั้งหกนี้เป็นผู้เป็นใหญ่มีอยู่แล้วในตัวของเรารอบเพราะนั้นเือยเจ้าผู้จะมาปฏิบัติเท่านั้นเนี่ยเป็นของง่ายเป็นของไม่ยาก อะไรทุกอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกหรือมดทุกอย่างคล้ายเราก้อสร้างสวนผลไม้หนึ่สวนหนึ่งเราไม่ต้องสร้างไะท่านมาเชิญพวกเราทัางหลายไปกินผลไม้ที่สวนที่ท่านลูกไว้เท่านั้นศีลกด็ดีสมาธิกด็ดีปัญญาดีขอ้อประพฤติฏิบัติทุกประการนั้นท่านแนะนำทน่านสอนหมดทุกอย่างไม่ใช่ว่ามันไม่มี ั่น,นไม่จ้องไปแต่งเอาไปสร้างเอาไปบรญญัติเอาไปคิดเอาก็มาทำตามในสิ่ิงที่มันมีอยู่นี่ที่เราพบไปจาทรง้นสังสงส่งสอนในนี้มันมีอยู่แล้วอยางนั้นพวกเราเาเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีโชคอืม,มาพบของที่มีอยู่แล้วสวนท่านมีอยู่แล้วผลธรรมให้ก็มีอยู่แล้วอะไรทุกอย่างมีทั้งหมดทั้งนับบ้นรหมรีบณ์สมบูรณ์แล้ว ขาดต่บุคคลจะไปรับประทานผลไม้เท่านั้นอันนี้ก็แข็นนั่นเหมือนกันเพราะว่าธรรมะคั้สอนของ,ของพอระพุทธเจ้าทิพตดีถูกกดีควรตอดีไม่ควรกอดีท่านสอนมดทุกสิงทุกระการเนี่ยยังเหลือตจบุคคลจะมีศรัทธาเข้าไปต่อทฤษปฏิบัติเท่านั้นก็พอแล้วฉะนั้นจึงเห็นว่าพวกเราหนึ่ีโชคหลายมีบุญมาก ม,มองไปถึงจั์แล้วจั์ทั้งหลายมันจะเป็นเป็นจั์ที่มีอาชพมากเช่นงวควายหมูหมาจั์ต่างๆนั้นเป็นจับอาพับไม่มีโอกาสที่จะรู้ทรรมไม่มีโอกาสที่จะเรียนทร,รม,มีโอกาสที่จะปฏิบัติรม เมื่อเรามีโอกาสที่จะเรียนทมจะรู้รมจะปฏิบัติทมจะเห็นธรรมแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะปนทุกข์นี่นี่ยี่เสวตัดเป็นจัดที่อาภัพสัดที่สเวยกรรมเป็นอยู่เป็นต้นอืมมนุษย์เราทั้งหลายนี้ไม่ควรทําตัวเราเป็นมนุษย์ที่อาภัด คือไม่มีข้อปอฏิบัติอย่าให้เป็นคนอาพัฒคือคนหมดหวังคือคนหมดหวังจากมรรคผลมิทานคนมีความหมดหวังจากคุณงางความดีเป็นต้นอย่าไปคิดว่าเราหมดหวังแล้ว อย่างนี้เป็นต้นจะเป็นคนอาภัพจะเป็นคนอาภัพเหมือนสัตว์ทั้งหลายเหมือนสัตว์เป็น,นาฉันทั้งหลายเป็นสัตว์ที่มีอาภัพคือไม่อยู่ใน่ายของพระพุทธเจ้าไม่อยู่ในวงร้อมของพระพุทธเจ้าเนี่ยฉะนั้นมนุษย์เนี้จึงเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมี ที่สมควรถ้าหาว่าบุคคลดาทสังลายนี้มาปรับจุงความเข้าใจความเห็นตวามรู้ของเจ้ของในปัจจุบันนี้<ม>ก็เป็นเหตุที่จะได้ประพฤติปฏิบัติให้รู้ทำรรให้เห็นทำรรในสมณดที่เกิดเป็นมนุษย์ปัจจุบันนี้ได้แะ่นั้นมันจึงต่างจากกับ เป็นพระพุทธสัไมาจายาพระพัสสัเป็นสัจจีควรกสัจพุพพพทธธรรมอันนี้พระพุทธเจ้าจริงนแนะนำสอนพวกเราทั้งหลายว่านี้ธรรม,มะจะมีอยู่นี้ต่อหน้าของกทานทัง้งหลายนี้พระพุทธเจ้านี้ก็นั่งอยู่เฉพาะหน้าของันทั้งหลายนี้มีอยู่แล้วอืม ท่านจะไปหาที่ไหนเมื่อไหร่ริงเป็นที่ว่าพวกเราทั้งหลายนั่นเป็นผู้ที่จะสมควรเไม่กจะทำด,ด,ดีดี๋ยวก็ดีดีเนี่กจะทำชั่วก็ดีชั่วเห็นอยู่เป็นอยู่รู้อยู่อย่างนี้อฉะนั้นเรียกว่าพวกเราทั้งหลายนี้เป็นคนที่มีบุญ เหนือสัตว์ทั้งหลายทาั้งปวงซึ่งจินสัตย์ิตสารทั้งนั้นถ้าหากว่าเราคิดไม่ถูกไม,ไม่ประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นต้นมันก็จะกลับลงไปจึงนสัตย์จิอสารเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นยักษ์ เป็นผีสารพัดอย่างมันจะเป็นได้อย่างไรเราก็มองดูในจิตของเรานี้เมื่อความโกรธเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรนั่นแหละเมื่อความหลงเกิดขึ้นได้มันเป็นอย่างไรนั่นแหละเมื่อความโรคเกิดขึ้นแล้มันเป็นยังไรภาวะทางหลายเหล่านี้แต่มันเป็นภพเป็นภพแล้วมันก็เป็นชาต